สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง Facebook เพจอุดรมีด่านมีข่าวมีหมอลำงานบุญมีเหตุการณ์ต่างๆบอกด้วย ได้มีการโพสต์ข้อความโดยผู้ใช้ Facebook ระบุว่าน้ำตาจะไหลเมืองอุดรฝนตกครึ่งชั่วโมงน้ำท่วมทั้งเมืองทั้งเมืองจริงๆหลังอพลงไปบขสเก่าไปยันห้าแยกหอนาฬิกาตึกคอมระบบระบายน้ำเอาไปสิบดาว ขณะที่ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งซึ่งมีการปักหมุดในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีระบุว่างงมากปกติในตัวเมืองอุดรน้ำไม่เคยท่วมวันนี้ฝนตกหนักไม่นานมากน้ำท่วมได้รับผลกระทบรถดับอยากให้หาวิธีระบายน้ำหน่อยโตมา ยี่สิบห้า ปีไม่เคยเจอน้ำท่วมเส้นทุ่งศรีเมืองจนถึงหน้าอพเลย ทั้งที่น้ำในหนองประจักษ์คือแห้งมาก ขณะที่ Facebook Page เวฟลำพูหมูกระทะซอยกำนันโพสต์ข้อความระบุว่าในตัวเมืองอุดรตอนนี้ซอยไหนน้ำไม่ท่วมโคตรเก่ง
เบิ่งน้ำท่วมครับพี่น้องน้ำท่วมในอุดร บุญนะครับน้ำท่วมในอุดร ท่วมคักเลยฝนตกพัทยุทธ์ แถวหายแยกของนาฬิกาครับน้ำท่วม ท่วมคักเป็นตะนายเลย ฝนตกหยุดครับในอุดร น้ำท่วมเครื่องล้อมอไซค์ อันนี้ก็หายแยกน้ำพุครับก็ลังจะไป กรมหลวงกรมหลวงแล้วก็ออกจากอุดรกลับบ้านครับ น้ำท่วม ก็สิ้นสุดระยะเพียงเท่านี้กันนะครับ เพราะว่ามันท่วมแล้วจะหายแยกหอนาฬิกา กลับบ้านห้วย ท่วมหลายเครื่องเข้าเลย แค่นี้นะครับ
ล่าสุดน้ำท่วมแล้วนะคะ
อ้าท่วมคัก รถติดเป็นแถว ล่มก็บ่ไป ล่มมันบ่ไป <laughs> แม่แหม่มว่าสังเกตเป็น เออพูดอะน้ำตะต่ำต่ำ คุณขึ้น